เดี๋ยวนี้เข้าเดือน 8 แล้วตา ก็นะ เดือน 8 นี่นะ บ่าเดี่ยวนี้มันจะเริ่มหว่านกล้าละ
แม่น
แล้วก็บ่าเดี่ยวเนี่ย สูจะไปเยียะนาก่อ บ่าเดี่ยวนะ หุ้นของข้าตี้บ้าน
อ๋อ ก็ไปเยียะเหมือนเดิมนะกะสู หน้านาก็ต้องเยียะนา
มันมีต้งปูเลาะ ต้งปูมา ต้งหน้าบ้าน แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย สูจะต้องได้ไปเยียะต้งหน้าบ้านหั้นน่ะ
โอ้ เป๋นไดอะ
ก็มันมีใผเยียะ ก็จะหื้อสูน่ะไปเยียะ แล้วสูก็บ่สนใจ๋ บ่ไปเผี้ยว บ่ไปอะหยังนะ บ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้ สูอู้เถิงตี้นานี่นะ อันว่าข้าได้นี่ ข้าได้ขนาด ข้าได้กว้างๆ ข้าได้หมดอะ
โอ้
ปูมาปูเลาะสะปะว่าอย่างนี้นะ
เออ
ข้าเปิ้นหื้อเอาหมดอะ
โอ้
แต่ข้าขี้คร้านไปเยียะ
โห ก็ใหญ่ๆ อะ ข้าได้แล้วก็ขี้คร้านเนี่ย
ก็ได้มาก็ขายกะสู
เฮ้อ น้ำหน้าบ่อายเปิ้นเนาะ กำกึ๊ดกั๋นเนี่ย
อู้เล่น
ได้นาเมียมานะตี้จันไปจ้วยเยียะก๋าน โอ้ มาขาย
สู ปู่หนานมา
หยังหมอ
ปู่หนาน สู เพราะมันยังแต่งตั๋วจะอัน
เออ นี่หยังกั๋นนี่นะ สองคนเนี่ย ฮ้อนเหมือนจะต๋าย หัวปุ๊ดหัวร้อน เออ แดดฮ้อนแดดวอนมานั่งกอดมาหวั่นกั๋นวะนะ ก็บ่อาย
บ้านเปิ้นน่ะ มันยุ่งหยังกับเปิ้น
คนเรารักกัน แล้วป้อหนานจะไปไหนเดี๋ยวนี้
ว่าจะมาซอกกิ๋นกาแฟนั้นจะมีหวะ
นี่หยังกับกาฟงกาแฟ
นอนบ่หลับ
ตะคืน
โอ้
เฮ้อ เมื่อคืนนอนบ่หลับ
โอ้
เมื่อวานนี้ใค่หลับอีกเถอะเนาะ
ก็น่ะ เนี่ยใดกันมา
มีสูตร
อี้ นี่ใหญ่น่ะ
เปิ้นอู้กั๋นลอ ถ้าเฮานอนบ่หลับนี่นะ หื้อเฮาหลับต๋าแล้วเฮานับแกะ 1 ถึง 1,000 ตั๋ว
อ๋อ 1 ถึง 1,000
ก็นับแล้วนะ
โอ้ แล้วยังบ่หลับอ่ะ
มันบ่หลับ นับไปเถิง 500 อะ
เออ
แล้วยังไง
ก็หนานใค่หลับ
แล้วยังไง
หนานก็ลุกไปชงกาแฟกิ๋นก้า
ลุกมาชงกาแฟแหม โอ้ เป๋นได
ก็มันบ่ครบ 1,000 จะรู้
เออ
โอ้
เออ หนาน
ฮะ
มันมีกำจะมาเปรียบเทียบหนานละ อี้ล้ำเหลือนะ
ฮะ
ถูกของป้อหนานแล้วเหรอ
อย่างใด
นับแกะหื้อครบ 1,000 น่ะ ป้อหนานมันนับบ่เถิง 1,000 แต่มันได้แค่ 500 ก็ต้องนับต่อหื้อเถิง 1,000
ก็แต๊รู้
มีกำ
ก็เขาว่าเถิง 1,000 ก็รู้ป้า บ่ใจ้ 500 เมื่อใด
เออ คนมักเดียวมันตึงนะแก หมูจะอู้ใหญ่อะ
เออ แล้วเดี๋ยวเนี่ย ขอถามอย่างได้ป่ะ
หยังอะ
ป้าไปเปลี่ยนจื้อมาแล้วกา
เปลี่ยนจื้อเปลี่ยนแจ้หยังก็จื้อเอียดเหมือนเดิมแน่ก้า
โอ้ ก็แต่ว่าเมื่อค่ำอะ ร้านยาตาไปปะไอ้ลุงไง ลุงไปกิ๋นเหล้าหั้นรู้
นี่ใหญ่
ก็มันไปจ่มหั้นน่ะ ว่าอย่าหาวอกนะ อันไปไหนก็ได้ไปแจ่อยู่บ้านฮะ เดี๋ยวก็บึดก็ใจ้เนี่ยหนึ่ง มันเนี่ยหนึ่งว่ะ หนานก็นึกว่า ป้าไปเปลี่ยนจื้อเปลี่ยนวอกมาแล้ว
โอ้โห หนาน
ก็แต๊รู้
โอ้ ว่าไปเลยหนาน
โอ้ ก็แต๊รู้ก็วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะ ไอ้ลุงก็ไอ้กุ้งอะ
หยัง
เออ ก็มันยังฮ้องป้า ว่าอัน หญ้าผีเสื้อสมุทรนั่นน่ะ แจ่อยู่บ้านนั่นเองอะ
โอ้ขวัญ ฮะ บ่าเดี่ยวนี้ลับหลังข้าสูว่าข้าตึงหญ้าวอก ตึงหญ้าผีเสื้อสมุทร
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ ยังจะอี้ก่อบ่าเดี่ยวเนี่ย
ปล่อย ฮะ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน
ปล่อยหยัง
ข้าจะอู้ฟัง
ว่ามา
คือว่า
ปูหวาน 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 มันว่าอี้แต๊กาปู่หนาน
ฮะ ก็ข้าก็นึกว่าเปลี่ยนหลายจื้อก็เลยมาถาม จื้อไหนกันแน่นะก้า
เอ้ย ปู่หนาน บ่เปลี่ยนสักจื้ออะ บ่จื้อวอก บ่จื้อนางผีเสื้อสมุทรชยังอะ จื้อย่าเอียดนี่ละ
เป็นไร
ปู่ห่าเฒ่า ปู่วอก ลับหลังกูมาอู้อย่างอี้กะ ฮะ
เป็นไร ฮะ เป็นไร
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เฮาก็ไปฮู้ มาถามบ่ได้ลูก เบิดจื้อยักษ์พันธุรัตน์ นางพันธุรัตน์บะ ย่าห่าวอกเนาะ โอ้ อะหยังแหมจะหลายจื้อเนี่ย เฮาก็ยังบอกเสี้ยง ถ้าบอกเสี้ยงนี่ โอ้ โดนหมกใดนะ อย่างใดจื้อ เฮาก็ถามว่าจื้อหยังบ่ได้ลูก